เรียบร้อยครับ มารับแล้วเจ้า item ลับ
หนักมาก
โอเคนะ ถึงบ้านแล้วนะครับ มาดูกันเลย
หอมอันนี้
เห็นหรือยังครับปลาอะไรเอ่ย ซูมเข้ามาดูใกล้ๆ สวัสดีครับ วันนี้กับ Petsionworld Channel เราจะมาดู item ลับที่ผมได้สั่งซื้อมาใหม่นะครับ เป็นปลานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น สั่งซื้อมาจากฟาร์มที่กรุงเทพมหานครนะครับ ให้พี่เขาส่ง ผ่านมากับรถทัวร์นะตอนนี้ปลามาถึงแล้วนะครับ ได้รับสายแจ้งมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้า item ลับมันคือปลาอะไรสายพันธุ์อะไร ไม่ใช่เล่นๆนะกล่องใหญ่มากนะ โอเค นะ ถึงบ้านแล้วนะครับ มาดูกันเลย
หอมอันนี้มาก
มาดูกัน บรรจุกล่องมานะครับของฟาร์มแห่งนี้ ใส่ใจรายละเอียด เป็นกล่องกระดาษ มาอย่างดี เห็นหรือยังครับปลาอะไรเอ่ย ซูมเข้ามาดูใกล้ๆ แล้วว้าว ปลาคาร์ฟ กับ ปลาทอง Tamasaba ยกขึ้นมาดูกันเลยครับ มาดูกันครับ ถุงนี้ ปลาทองพัน Tamasaba ของฟาร์ม Dainichi ตัวนี้ สั่งซื้อมาจากฟาร์ม Takop Koi นะครับ พี่เขาจะส่งมาอย่างดีแล้วนะครับแพ็คใส่กล่องมีบรรจุมาปลอดภัยนะเดี๋ยวเรามาแกะ ใส่ อ่างที่เตรียมน้ำพักไว้นะครับ แช่ไว้ก่อน
ปลาตัวเท่าไหร่อ่ะป๊าป๊า
ตัวไหน
ทั้งสองสามตัวนี่แหละ
รวมทั้งหมดก็ 8,000 กว่าบาทครับทั้งหมดนี้ 8,000 กว่าบาท ว้าวตัวนี้ปลาคาร์ฟ ตัวนี้พัน Shusui นำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนกันครับ item ลับจริงๆตัวนี้นะที่บ่อยังไม่มีนะครับนะเลยจัดมา1ตัว
Okay.
นะเราพัก
มีแถมแมสด้วยนะคะ
แช่น้ำไว้ก่อน ของแถมนะครับ <laughs> ของแถมจากฟาร์ม Takop Koi นะ ได้แมส ช่วงนี้นะครับ ช่วงโรคระบาดโควิดนะต้องใส่แมสนะครับนี่ของแถมขอบคุณมากเลยนะครับนะเรามาดู ปลากันต่อ นะครับนี่คือปลาทอง พันธุ์ Tamasaba ปลานี้อายุ1 ปีครึ่งนะมาถึงแล้วก็ ปล่อยในอ่างกักโรค นะครับปล่อยในอ่างกักโรค ดูปลาคาร์ฟนะครับสายพันธุ์ Shusui ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า Shusui
ตัวนี้แพงไหมอ่ะ
วันนี้ก็ไม่แพงครับ
เท่าไหร่
ไม่บอก
อ้าว
<laughs> บอกไม่ได้ครับ งั้นราคาที่บอกได้ก็ ตัวละ 2,000 แล้วกัน
ตัวละ2,000แล้วกัน
<laughs> จริงเท็จขนาดไหนไม่รู้ <laughs> นะครับ ปลาคาร์ฟสายพันธุ์ Shusui
จะไปเลี้ยงไว้ในบ่อเนี่ยเหรอ
ใช่
เต็มแล้วนะ
ไม่เห็นเต็มเลยว่างอยู่
เต็มได้ไงมันต้องเลี้ยงกี่ตัวบ่อแค่เนี้ย
บ่อนี้เหรอบ่อนี้ได้เยอะ เราจะย้ายปลาลงบ่อกักโรคเหมือนกันนะครับ